กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของลุงแสงจันทร์เนรคุณกันเพื่อน มีคำโบราณโบราณเคยกล่าวไว้ว่าให้ข้าวหมากินครั้งหนึ่งหมามันจำเราได้เลียจิ๋มน้องเมียครั้งหนึ่งเขาจะจำลิ้นเราไปจนวันตายลิ้นสากสากเลียผ้าดากตรงนี้มันช่างตราตรึงจิตใจของน้องเมียเหลือเกิน แต่สำหรับลุงแสงจันทร์กันเพื่อนช่วยเท่าไหร่ก็ไม่พอ แถมยังมาฆ่าคนที่ช่วยเหลืออีกต่างหากสัวคักอิลีบักอันนี้กันเพื่อน มีผู้ชายคนหนึ่งแกชื่อว่าลุงประทีปกันเพื่อนอายุ หกสิบสาม ปี ผมก็เรียกสั้นๆว่าลุงประทีปก็แล้วกัน แกเป็น แอล จี บี ที กันเพื่อน แกเป็นกระเทยนั่นเองกันเพื่อนขออนุญาตพูดถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะมองว่าบูลลี่แต่มันไม่ใช่กันเพื่อนเพื่อให้เห็นไทม์ไลน์ที่ชัดเจน ตัวของลุงประทีปแกเป็นคนปล่อยเงินกู้กันเพื่อนมีฐานะร่ำรวยรับจำนำสิ่งของมีค่าสร้อยแหวนนาฬิกาตรงนี้แกก็รับจำรวมถึงใครมีดากตรงนี้ก็เอามาจำนำแกได้ให้ไม่ใช่นับยอกยอกตัวของลุงประทีปแกก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาเรื่อยๆกันเพื่อนมีผู้ชายมากหน้าหลายตามาติดพันแกกันเพื่อน มาให้แกสโกกโมกดากให้กันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไป วันดีคืนดีกันเพื่อนปรากฏว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุ สิบห้า ปี ซึ่งมาติดพันลุงประทีปอยู่กันเพื่อนเขาเองเข้าไปในบ้านของลุงประทีปไปพบว่าลุงประทีปถูกฆาตกรรมกันเพื่อนมีผ้าห่อร่างแกไว้ บริเวณทัดดอกไม้หรือว่าบริเวณกกหูแกถูกแทงกันเพื่อนเลือดไหลอาบกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ข้าวของในบ้านแกก็ยังถูกขนกระจัดกระจายกันเพื่อน เด็กคนนี้ก็เลยวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านกันเพื่อนร้องลั่นกันเลยทีเดียวช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเจ๊ประทีปถูกฆ่าเจ๊ประทีปถูกฆ่าลักษณะเป็นแบบนั้นไป ไม่นานนักตำรวจก็มากันเพื่อนมาตรวจสอบดู จังหวะนี้เองตำรวจฟันธงว่าเป็นการฆาตกรรมแน่นอนกันเพื่อน หลังจากนั้นเขาก็เอาชาวบ้านร้านตลาดที่เกี่ยวข้องกับลุงประทีปประมาณแปดคนกันเพื่อน บางคนก็เป็นลูกหนี้บางคนก็เป็นคู่ขาแกเอาไปสอบกันเพื่อน ปรากฏว่าชายแปดคนที่ถูกนำไปสอบในตอนแรกหลุดพ้นข้อกล่าวหากันเพื่อน ส่วนมากจะยืนยันไทม์ไลน์ได้ว่าตัวของเขาทำอะไรอยู่ในระหว่างที่ลุงประทีปถูกฆาตกรรมกันเพื่อนตำรวจมืดตึ๊บกันเลยทีเดียวกันเพื่อน จังหวะนี้เองก็มีการนำร่างของลุงประทีปมาทำบุญที่บ้านเกิดกันเพื่อน ทีนี้มันมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งหายออกไปจากหมู่บ้านคนคนนี้ชื่อว่าแสงจันทร์กันเพื่อนอายุ ห้าสิบแปด ปี ผมก็เรียกสั้นๆว่าลุงแสงจันทร์ก็แล้วกัน ตัวของลุงแสงจันทร์เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันกับลุงประทีปกันเพื่อนเป็น buddy กันกินเหล้าด้วยกันเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆ และตัวของลุงแสงจันทร์ก็เป็นลูกหนี้ของลุงประทีปด้วยเช่นเดียวกันกันเพื่อน จังหวะที่จัดงานศพของลุงประทีปตัวของลุงแสงจันทร์ไม่มาร่วมงานศพทั้งๆที่เป็นเพื่อนบ้านกันทั้งๆที่สนิทกันกันเพื่อน แกหายไปไหนตอนนั้นยังไม่มีใครรู้กันเพื่อนตำรวจเขาก็เลยมุ่งเป้าไปที่ลุงแสงจันทร์กันเพื่อนไอชิบหายนี้มีพิรุธแน่ๆตำรวจก็เลยออกสืบออกคนกันเพื่อนไปสอบที่บ้านของลุงแสงจันทร์กันเพื่อน ลูกเมียของแกบอกว่าแกไม่อยู่บ้านแกไปทำงานกันเพื่อน จังหวะนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามติดต่อลุงแสงจันทร์แต่แกไม่รับสายกันเพื่อนติดต่อไม่ได้ ตำรวจก็ค่อนข้างที่จะแน่ใจว่าลุงแสงจันทร์นี่แหละคือฆาตกรกันเพื่อน หลังจากนั้นเขาก็ออกไล่ล่าตัวของลุงแสงจันทร์กันเพื่อนข่าวแว่วๆมาว่าแกหลบไปอยู่แถวมุกดาหารกันเพื่อนตำรวจเขาแกะรอยจากกล้องวงจรปิดไปเจอรถที่แกใช้ทำงานไปจอดอยู่ที่โรงพยาบาลแถวมุกดาหารกันเพื่อนตำรวจก็เลยมีการกระชับพื้นที่กันเพื่อนแล้วก็มีการเผยแพร่ข้อมูลของลุงแสงจันทร์ลงไปในโลกโซเชียลว่าคนคนนี้คือฆาตกรว่าคนคนนี้คือผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมกันเพื่อนตอนนั้นเองมีการขออนุมัติหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของลุงแสงจันทร์แกหลบอยู่แถวมุกดาหารจริงๆกันเพื่อนมีข้อมูลบางๆจากน้องนางหางเครื่องจากสาวคาราโอเกะในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารแถวริมโขงกันเพื่อนว่ามีชายแปลกหน้าลักษณะคล้ายๆกับลุงแสงจันทร์มาเที่ยวคาราโอเกะหลายครั้งกันเพื่อนมีการออฟน้องนางหางเครื่องไปเลียผ่าดากกระชากวิญญาณกันเพื่อนมีการเที่ยวกะหรี่มีการตีกะหรี่ลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็พยายามออกไล่ล่ากันเพื่อนเนื่องจากว่าบริเวณริมโขงตรงนี้มันเป็นป่าละเมาะมันเป็นป่ารกทึบกันเพื่อนบางที่มันเป็นโขดหินบางที่มันเป็นที่หลบซ่อนกันเพื่อนตัวของลุงแสงจันทร์แกก็หลบลี้หนีไปเรื่อยกันเพื่อนตรงนี้เองมีการนำทองไปขายเอาเงินมาใช้กันเพื่อนกินเหล้าสวนเสเฮฮาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันเพื่อนแต่จนแล้วจนรอดตัวของลุงแสงจันทร์แกหนีเวรหนีกรรมหนีการกระทำไม่พ้นพอตำรวจลงพื้นที่เยอะๆแกไม่มีทางไปแกไม่มีทางหนีแกก็เลยตัดสินใจเหมารถจากมุกดาหารมาที่ร้อยเอ็ดกันเพื่อนกะว่าจะนั่งรถทัวร์มาที่บ้านเกิดเมืองนอนนั่นก็คือจังหวัดสุรินทร์ที่ที่เกิดเหตุกันเพื่อนจะมาหาเมียแล้วจะหนีไปที่อื่นกันเพื่อนเรียกว่าสับขาหลอกกันเลยทีเดียวไม่อยากนั่งรถยาวๆมาที่จังหวัดสุรินทร์กันเพื่อนเดี๋ยวตำรวจตั้งด่านสกัดจับเดี๋ยวตำรวจจับได้แกก็เลยตบตาตำรวจโดยการนั่งรถบขสออกลูกฉลาดสงานกันเพื่อนแต่จนแล้วจนรอดแกก็หนีไม่พ้นเมื่อมีพลเมืองดีกันเพื่อนเขาดูข่าวนี้มาสิบกว่าวันแล้วกันเพื่อนจำหน้าค่าตาตัวของลุงแสงจันทร์ได้กันเพื่อนเขาก็เลยยกหูโทรศัพท์กริ้งกลางไปหาตำรวจหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้รับแจ้งตรงนี้เองเขาก็ไปปิดล้อมที่บขสร้อยเอกกันเพื่อนมีการเดินขึ้นไปตามรถต่างๆมีการเดินตรวจตาดูกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดก็ไปเจอลุงแสงจันทร์กำลังจะนั่งรถมาที่สุรินทร์กันเพื่อนกอดกระเป๋าแน่นกันเลยทีเดียวเจ้าหน้าที่ตำรวจตบบ่าเบาๆถามว่านี่ใช่ลุงแสงจันทร์หรือไม่ตัวของลุงแสงจันทร์ตอนแรกแกบอกว่าแกชื่อสมกันเพื่อนแกมีเมียอยู่ยะโสกันเพื่อนแกกำลังจะไปหาเมียแกเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยพาตัวแกไปที่โรงพักหลังจากนั้นก็ให้พิมพ์ลายนิ้วมือไอ้จิ๊บหายที่ไหนได้มันไม่ได้ชื่อสมแต่มันชื่อลุงแสงจันทร์กันเพื่อนพอหลักฐานชัดเจนแบบนี้ตัวของลุงแสงจันทร์แกก็เลยรับสารภาพว่าแกนี่แหละคือลุงแสงจันทร์แล้วแกคือคนฆาตกรรมตัวของลุงประทีปกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้เองนะผมจะมาสรุปเรื่องราวของลุงแสงจันทร์กันเพื่อนผู้ที่ไม่รู้จักพอแม้ว่าลุงประทีปจะช่วยเหลือสักเท่าไรแต่ตรงนี้เขาไม่พอจริงๆเขาก็เลยตัดสินใจฆ่าชิงทรัพย์ลุงประทีปเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายตัวของลุงแสงจันทร์ถูกแจ้งข้อหาอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบมาฟังเรื่องราวของลุงแสงจันทร์ฆ่าลุงประทีปกันเลยครับผม เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่บ้านตังกอกันเพื่อนตำบลนาบัวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์กันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับแกชื่อว่าลุงประทีปกันเพื่อนนามสกุลคงทวีอายุหกสิบสามปีผมขอเรียกสั้นๆว่าลุงประทีปก็แล้วกันตัวของลุงประทีปแกออกแนวตุ้งติงกันเพื่อนชอบผู้ชายด้วยกันกันเพื่อนแกเป็นลุกหรือรับอันนี้ผมไม่แน่ใจกันเพื่อนตัวของลุงประทีปแกมีอาชีพปล่อยเงินกู้กันเพื่อนรับจำนำสิ่งของมีค่าใครมีสร้อยแหวนนาฬิกาตรงนี้ก็เอามาให้แกได้แกรับจำนำกันเพื่อนเนื่องจากว่าลุงประทีปแกมีเงินมีทองก็จะมีผู้ชายมากหน้าหลายตามาคุกคีตีโมงกับแกกันเพื่อนมาสโมกโกกด่ากับแกกันเพื่อนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันวัยรุ่นในหมู่บ้านแห่งนี้ตูดโบหมดกันเพื่อนบางคนเดินไปขี้ไหลโจ๊กกันเลยทีเดียวกันเพื่อนหูรูดพังลักษณะเป็นแบบนั้นไปเอาตูดแลกกาแฟกินมันคือเรื่องจริงในคุกกันเพื่อนส่วนเอาตูดแลกเงินมันก็คือเรื่องจริงข้างนอกเช่นเดียวกันกันเพื่อนมีเงินก็สามารถซื้อรูทวารหวานๆของเด็กหนุ่มมาเชยชมได้กันเพื่อนตัวของลุงทวีปแกก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาเรื่อยๆกันเพื่อนไม่มีพิษมีภัยกับใครใครอยากได้เงินก็มาหาแกกันเพื่อนถ้าไม่อยากเสียตูดก็เอาเงินไปตรงนี้ก็จ่ายดอกมากันเพื่อนหรือมีข้าวมีของมีสร้อยแหวนนาฬิกาตรงนี้ก็เอามาจำนำกับแกได้กันเพื่อนผู้คนมากมายนับถือแกกันเพื่อนเนื่องจากว่าแกคอยให้การช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้านกันเพื่อนบางคนเดือดร้อนไม่มีค่าเทอมตรงนี้ก็มาหยิบยืมแกบางคนไม่มีข้าวกินก็มาขอแกลักษณะแบบนี้แกก็ให้กันเพื่อนถือว่าเป็นคนดีในระดับหนึ่งกันเพื่อนจนกระทั่งวันที่สี่มิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันเพื่อนย้อนไปไกลสักนิดหนึ่งกันเพื่อนช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกากันเพื่อนมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าไอ้เบนอายุสิบห้าปีกันเพื่อนคนคนนี้มักจะมาหาลุงประทีปเป็นประจำกันเพื่อนมันชอบมาแชร์เน็ตมันชอบมาขอกินกาแฟมันชอบมาขอกินขนมกันเพื่อนตัวของเบนก็เดินเข้าไปในบ้านของลุงประทีปกันเพื่อนเนื่องจากว่ามันเข้าออกบ่อยกันเพื่อนมันก็เลยเข้าออกได้แบบสบายๆจังหวะนี้เองมันไปตะโกนเรียกลุงประทีปกันเพื่อนลุงประทีปลุงประทีปอยู่ไหมจ้าอยู่ไหมจ้าลักษณะเป็นแบบนั้นไปปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบรับออกมาจากลุงประทีปกันเพื่อนหลังจากนั้นกันเพื่อนมันก็ไปเปิดห้องของลุงประทีปดูปรากฏว่าไปเจอร่างของลุงประทีปถูกคลุมด้วยผ้าห่มกันเพื่อนตัวของไอ้เบนซ์มันก็เลยไปเปิดผ้าดูกันเพื่อนกะจะจ้าเอลุงประทีปสักหน่อยกันเพื่อนทันทีที่มันเปิดผ้าออกมาตรงนี้เปลี่ยนจากเสียงจ้าเอเป็นเสียงกรีดร้องกันเพื่อนตัวของไอ้เบนซ์ถึงกับร้องเสียงหลงกันเพื่อนอุ้ยตายไว้กรีดอ้ายอ้ายอ้ายคนตายคนตายคนตายซอยแน่ซอยแน่ลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนตัวของไอ้เบนซ์ถึงกับสาวแตกกันเลยทีเดียวกันเพื่อนวิ่งตูดบิดออกมาจากบ้านกันเพื่อนร้องโวยวายให้คนช่วยกันเพื่อนบอกว่าลุงประทีปถูกฆ่าแล้วลุงประทีปถูกฆ่าแล้วกันเพื่อนหลังจากนั้นชาวบ้านร้านตลาดกันเพื่อนก็มีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สวายโทรแจ้งกู้ภัยกันเพื่อนไม่นานนักเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากู้ภัยก็มากันเพื่อนตรงนี้เองกู้ภัยก็นำผ้าขาวมาห่อร่างของลุงประทีปส่งไปชันสูตรพลิกศพเพิ่มเติมส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เก็บพยานหลักฐานหลักฐานตรงนี้ไม่ค่อยมีกันเพื่อนเนื่องจากว่าคนร้ายวางแผนมาอย่างดีมีการใส่ถุงมือในการฆาตกรรมครั้งนี้กันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาฟันธงว่าเป็นการฆาตกรรมเนื่องจากว่าบริเวณศีรษะของลุงประทีปตรงนี้มีการถูกแทงกันเพื่อนถูกแทงบริเวณทัดดอกไม้หรือว่าบริเวณกกหู เป็นบาดแผลฉกรรจ์กันเพื่อนแกคงไม่ทำตัวเองแกคงไม่ฆ่าตัวตายนอกจากนี้ภายในห้องของลุงประทีปยังถูกรื้อถูกค้นกันเพื่อนตัวของลุงประทีปแกมักจะสะสมทองกันเพื่อนแกมีทองเป็น ยี่สิบสามสิบ บาทกันเลยทีเดียวแกใส่ทองหยองเต็มตัวกันเพื่อนปรากฏว่าในจังหวะที่พบร่างของลุงประทีปแกไม่มีทองเหลือสักเส้นกันเพื่อนปกติแกจะพกเงินประมาณ สองถึงสาม แสนบาทไว้ปล่อยเงินกู้ตรงนี้เองก็หายไปกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาปักใจเชื่อว่าเป็นการฆ่าชิงทรัพย์แน่นอนกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็มีการนำคนในหมู่บ้านกันเพื่อนประมาณ หกเจ็ด คนมาสอบกันเพื่อนบางคนก็เป็นคู่ขาลุงประทีปบางคนก็เป็นลูกหนี้ลุงประทีปรวมถึงเครือญาติของลุงประทีปคนที่เป็นคู่ขาลุงประทีปมีอยู่ประมาณ สี่ห้า คนกันเพื่อนเวลาเดินขึ้นลงพลักตรงนี้ต้องใส่แพมเพิร์สกันเพื่อนเดินไม่ดีขี้ไหลทันทีกันเพื่อนนี่ไม่ใช่นะยอกยอกคนที่เป็นคู่ขาของลุงประทีปส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นกันเพื่อนเขาก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าวันที่เกิดเหตุเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เขาไม่ได้อยู่บ้านลุงประทีปกันเพื่อนแม้ว่าบางคนจะแวะเวียนมาหาลุงประทีปอยู่ประจำแต่ตรงนี้เองเขามีไทม์ไลน์ชัดเจนบางคนก็ไปทำงานบางคนก็นอนกับเมียกันเพื่อนบางคนก็ออกไปหากบหาเขียดซึ่งมีเพื่อนฝูงที่ไปหากบหาเขียดด้วยกันยืนยันกันเพื่อนเป็นพยานว่าไม่ได้ไปก่อเหตุแต่ประการใดส่วนคนที่เป็นลูกหนี้ก็ไม่มีพิรุธแต่ประการใดกันเพื่อนบางคนเป็นเครือญาติตรงนี้เขาก็ปฏิเสธไปเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนั้นปวดหัวตื้อเพื่อนๆเรียกว่ามืดแปดด้านกันเลยทีเดียวจนแล้วจนรอดก็ยังจับกุมคนร้ายไม่ได้กันเพื่อนผู้ต้องสงสัยตรงนี้ไม่มีพิรุธแต่ประการใดผ่านไปประมาณ สองถึงสาม วันร่างของลุงประทีปก็ถูกนำมาประกอบพิธีทางศาสนากันเพื่อนคนในหมู่บ้านก็ไปร่วมงานกันหมดปรากฏว่าในจังหวะนี้เองมันมีผู้ชายคนหนึ่งหายออกจากพื้นที่ไปกันเพื่อนคนคนนี้ชื่อว่านายแสงจันทร์กิ่นก้านหน้ากันเพื่อนอายุห้าสิบแปดปีผมขอเรียกสั้นๆว่าลุงแสงจันทร์ก็แล้วกันแกเป็นคนในหมู่บ้านบ้านของแกอยู่ห่างจากบ้านของลุงประทีปประมาณสองร้อยเมตรกันเพื่อนแถมเป็นเพื่อนสนิทกับลุงประทีปกันเพื่อนไปไหนมาไหนด้วยกันมักนั่งกินเหล้าด้วยกันคบกันมาตั้งแต่เด็กๆกันเพื่อนแล้วลุงแสงจันทร์แกก็เป็นลูกหนี้ของลุงประทีปเช่นเดียวกันแกหายออกไปจากหมู่บ้านแกไม่ยอมมาร่วมงานศพลุงประทีปกันเพื่อนจังหวะนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาลงในพื้นที่กันเพื่อนเนื่องจากว่าเป็นคดีดังเป็นคดีใหญ่กันเพื่อนเขาก็ลงไปตรวจสอบไปตรวจค้นกันเพื่อนหลายๆจุดกันเลยทีเดียวมีการสอบปากคำคนที่มาร่วมงานกันเพื่อนว่ามีใครต้องสงสัยเพิ่มเติมหรือไม่ปรากฏว่าชาวบ้านร้านตลาดพูดเป็นเสียงเดียวกันกันเพื่อนว่าลุงแสงจันทร์แกหายไปไหนกันเพื่อนหลายคนสงสัยเนื่องจากว่าสนิทกันขนาดนี้งานศพน่าจะมาร่วมกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยไปสอบถามกับคนในครอบครัวของลุงแสงจันทร์นั่นก็คือลูกกับเมียกันเพื่อนว่าลุงแสงจันทร์หายไปไหนคนในครอบครัวก็ให้ข้อมูลแบบบางๆกันเพื่อนว่าลุงแสงจันทร์แกมีอาชีพขับรถรับจ้างกันเพื่อนอยู่ที่มหาลัยคอยส่งนักศึกษาคอยส่งครูบาอาจารย์กันเพื่อนตอนนี้เองแกออกไปทำงานติดต่อไม่ได้กันเพื่อนแม้แต่คนในครอบครัวก็ยังติดต่อไม่ได้กันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็พยายามติดต่อลุงแสงจันทร์มาสอบปากคำแต่มันติดต่อไม่ได้จริงๆกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยแกะรอยลุงแสงจันทร์กันเพื่อนพบว่าแกเอารถของมหาลัยกันเพื่อนไปจอดทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลแถวมุกดาหารกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาแน่ใจกันเพื่อนว่าลุงแสงจันทร์นี่แหละคือฆาตกรเขาก็เลยตัดสินใจไปขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดสุรินทร์มาจับตัวของลุงแสงจันทร์กันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการเปิดเผยข้อมูลหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปประมาณ สี่ห้า วันว่าคนที่ฆ่าลุงประทีปนั่นก็คือลุงแสงจันทร์กันเพื่อนมีการโพสต์ข้อความหาตามโลกโซเชียล บอกใครเจอผู้ต้องสงสัยรายนี้ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจด่วนๆกันเพื่อนในจังหวะนี้เองกันเพื่อนคนในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารเขาก็รู้เหตุการณ์เขาก็ทราบข้อมูลกันเพื่อนว่าตัวของลุงแสงจันทร์มากบดานอยู่แถวมุกดาหารกันเพื่อนมีน้องนาหางเครื่องกันเพื่อนเป็นสาวคาราโอเกะอยู่แถวริมโขงกันเพื่อนให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกันเพื่อนว่ามีชายแปลกหน้าลักษณะคล้ายๆกับลุงแสงจันทร์มาตีกะหรี่กันเพื่อนมีการออฟเด็กร้านคาราโอเกะเอาไปเลียผ่าดากกระชากวิญญาณกันเพื่อนมีการ something จริงกระเบลกันกันเพื่อนตัวของลุงแสงจันทร์แกก็เอาบอกข้าวหลามแท่งใหญ่สอดแทรกกระแทกตรงหว่างขาของสาวคาราโอเกะกันเพื่อนเสียงดังตับตับตับส่วนเด็กสาวก็ร้องไปกันเพื่อนอ้อย อ้อยอ้อยเสียวเหลือเกินพอลุงเสียวเหลือเกินพอลุงลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนตัวของลุงแสงจันทร์กับน้องนางหางเครื่องตรงนี้พากันขึ้นสวรรค์อองลองอองลองกันเพื่อนตัวของลุงแสงจันทร์แกเที่ยวกะหรี่ฉ่ำกันเพื่อนเรียกว่าเที่ยวทิ้งทวนหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจโอกาสหน้าเผื่อติดคุกจะไม่ได้เที่ยวกันเพื่อนแกก็เลยทำแบบนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้กันเพื่อนนี่คือข้อมูลบางๆจากน้องนางหางเครื่องในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารกันเพื่อนจังหวะนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็แกะรอยไปเรื่อยๆพบว่าตัวของลุงแสงจันทร์แกมีการนำทองไปขายกันเพื่อนตำรวจไปตรวจสอบดูเอาไอชิบหายนี่มันทองของลุงประทีปนี่หว่ากันเพื่อนญาติพี่น้องของลุงประทีปเขาจำได้ว่าเป็นทองของลุงประทีปกันเพื่อนตำรวจออกไล่ล่าสักเท่าไหร่ก็ยังตามจับกุมแกไม่ได้กันเพื่อนมีบางแหล่งข่าวบอกว่าแกหนีข้ามโขงไปแล้วกันเพื่อนมีการนั่งเรือแจวข้ามโขงไปกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปตำรวจยังไม่ถอดใจกันเพื่อนมีการกดดันในพื้นที่เรื่อยๆตัวของลุงแสงจันทร์พอถูกบีบถูกกดดันมากๆแกก็เลยตัดสินใจจะชิ่งหนีออกจากพื้นที่กันเพื่อนอยู่ไม่ได้แล้วซื้อข้าวกินก็ยังลำบากกันเพื่อนเนื่องจากว่าคนตามหาแกเยอะเหลือเกินกันเพื่อนจังหวะนี้เองในวันที่สิบเก้ามิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันเพื่อนแกตัดสินใจไปโบกรถชาวบ้านกันเพื่อนแล้วก็มีการไหว้วานชาวบ้านบอกให้มาส่งที่บขสร้อยเอกกันเพื่อนแกมีการสับขาหลอกเจ้าหน้าที่ตำรวจเจตนาจริงๆของแกก็คือจะมาที่จังหวัดสุรินทร์กันเพื่อนมาหาลูกหาเมียของแกก่อนแล้วจะหนีไปอยู่ที่อื่นกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปแกก็เลยตัดสินใจเหมารถมาลงที่บขสร้อยเอ็ดเพื่อต่อรถทัวร์มาที่จังหวัดสุรินทร์กันเพื่อนกล่าวว่าจะนัดเมียมาที่บขสหลังจากนั้นอาจจะล่ำลาเมียแล้วหนีไปอยู่ที่อื่นนี่คือแผนการของแกกันเพื่อนในจังหวะนี้เองแกมาถึงที่บขสจังหวัดร้อยเอ็ดช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกากันเพื่อนปรากฏว่ามีพลเมืองดีกันเพื่อนอายุประมาณยี่สิบปีผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกันเป็นเด็กผู้หญิงกันเพื่อนเป็นหญิงสาวหน้าตาดีนมประมาณสี่ร้อยซีซีเธอกำลังจะเดินทางไปที่กรุงเทพเธอก็เลยมาที่บขสจังหวัดร้อยเอ็ดเช่นเดียวกันกันเพื่อนเธอดูข่าวลุงประทีปอยู่เป็นประจำกันเพื่อนเนื่องจากว่ามีการตามหามาสิบกว่าวันกันเพื่อนน้องน้ำก็เลยจำหน้าตัวของลุงแสงจันทร์ได้แบบผ่านๆกันเพื่อนว่าคนคนนี้คือฆาตกรคนคนนี้คือผู้ต้องหาที่ตำรวจตามหากันเพื่อนพอเขาเห็นตัวของลุงแสงจันทร์อยู่ที่บขสจังหวัดร้อยเอ็ดน้องน้ำก็เลยตัดสินใจยกหูโทรศัพท์กลางไปที่สภ.เมืองร้อยเอ็ดกันเพื่อนมีการบอกว่าเจอคนร้ายที่ตำรวจกำลังตามหากันเพื่อนนั่นก็คือลุงแสงจันทร์หลังจากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองร้อยเอ็ดก็เดินทางมาที่บขสกันเพื่อนแล้วก็ไปติดต่อกับน้องน้ำกันเพื่อนตัวของน้องน้ำบอกว่าลุงแสงจันทร์แกขึ้นรถทัวร์ไปแล้วกันเพื่อนรถทัวร์กำลังออกล้อกำลังหมุนกันเลยทีเดียวกันเพื่อนจังหวะนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปบนรถทัวร์กันเพื่อน มีบางคนไปโบกรถกันเพื่อนบอกจอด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 สาระสำคัญสาระสำคัญกำลังตามจับคนร้ายโชเฟอร์รถทัวร์ถึงกับเบรกล้อลากกันเลยทีเดียวกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ตรวจค้นในรถทัวร์กันเพื่อนจังหวะนี้เองเขาก็เดินตรวจค้นไปเรื่อยๆไปเจอผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งกันเพื่อนลักษณะคล้ายๆกับลุงแสงจันทร์เขาก็เลยมีการถามชื่อกันเพื่อนบอกลุงลุงลุงชื่อแสงจันทร์ใช่ไหมตัวของลุงแสงจันทร์ตอนนั้นแกใส่หน้ากากกันเพื่อนแกใส่แมสปิดบังใบหน้าแต่ตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเห็นคล้ายๆกันเพื่อนเขาก็เลยมีการสอบการเค้นกันเพื่อนแกก็เลยตอบออกไปว่าผมชื่อสมกันเพื่อนเมียผมอยู่ยโสผมจะไปยโสกันเพื่อนแกปฏิเสธในตอนแรกกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกว่าถ้าหากเป็นแบบนี้เดี๋ยวเขาจะไปส่งที่ยโสเองแต่ตอนนี้ขอไปที่โรงพักก่อนก็แล้วกันพาตัวของลุงสมกันเพื่อนซึ่งตอนนั้นเองเป็นผู้ต้องสงสัยไปที่โรงพักสภ.เมืองร้อยเอ็ดกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็ให้ไปพิมพ์ลายนิ้วมือกันเพื่อนเอาไปสอบไปเค้นกันเพื่อนพอไปพิมพ์ลายนิ้วมือเท่านั้นปรากฏว่าลายนิ้วมือของลุงสมไปตรงกับลุงแสงจันทร์กันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยตบหัวลั่นกันเลยทีเดียวกันเพื่อนตบดังโบ๊ะบอกว่าลุงสมหรือลุงแสงจันทร์เอาดีๆกันเพื่อนจังหวะนี้เองลุงแสงจันทร์แกเห็นจวนตัวแกเห็นจวนใจกันเพื่อนพยานหลักฐานมันชัดเจนแกก็เลยยิ้มแห้งๆบอกว่าผมนี่แหละคือลุงแสงจันทร์กันเพื่อนแกก็เลยยอมจำนนต่อหลักฐานกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ถามเพิ่มเติมว่าลุงเป็นคนที่ฆ่าตัวของลุงประทีปใช่ไหมแกก็พยักหน้ากันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยเอ็ดตรงนี้ก็เลยมีการควบคุมตัวแกกันเพื่อนแล้วก็ส่งมาที่สภ.เมืองสวายกันเพื่อนมาที่จังหวัดสุรินทร์หลังจากนั้นก็มีการลงบันทึกจับกุมกันเพื่อนมีการสอบปากคำถามหาแรงจูงใจกันเพื่อนตัวของลุงแสงจันทร์แกบอกประมาณนี้กันเพื่อนแกบอกว่าแกติดการพนันกันเพื่อนแกติดเหล้าเมายากันเพื่อนแกเป็นคนซั่วแม้ว่าแกจะมีงานทำแม้ว่าแกจะมีอาชีพแต่เงินมันไม่พอใช้กันเพื่อนบางจังหวะแกก็ไปเที่ยวผู้หญิงบางจังหวะแกก็ไปตีกะหรี่กันเพื่อนเที่ยวผู้หญิงบ้างแบบบางๆเงินมันก็เลยช็อตกันเพื่อนในวันที่เกิดเหตุแกไปนั่งกินเหล้ากับตัวของลุงประทีปกันเพื่อนจังหวะนี้เองแกเกิดความโลภกันเพื่อนเห็นเงินเห็นทองแล้วตามันลุกวาวกันเพื่อนแกก็เลยตัดสินใจฆ่าชิงทรัพย์กันเพื่อนมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบมันเป็นความโลภกันเพื่อนแกทิ้งท้ายด้วยคำว่าขอโทษกันเพื่อนขอโทษกับลุงประทีปด้วยแล้วกันกันเพื่อนเคยชุบเลี้ยงแกมาเคยให้แกยืมเงินตรงนี้แกโลภจริงๆแกก็เลยฆ่าไปกันเพื่อนนี่ก็คือคำรับสารภาพของลุงแสงจันทร์กันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการตบบ่าลุงแสงจันทร์เบาๆกันเพื่อนมีการแจ้งข้อหากับลุงแสงจันทร์หนึ่งข้อหากันเพื่อนนั่นก็คือฆ่าผู้อื่นเพื่อชิงทรัพย์กันเพื่อนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายอัตราโทษก็คือตลอดชีวิตถึงประหารชีวิตกันเพื่อนหลังจากนี้ไปตัวของลุงแสงจันทร์ก็ต้องจรรีเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนแผลนี้เองมีในกระเป๋าแน่ๆไม่ต่ำกว่าสามสิบปีสี่สิบปีตอนนี้เองอายุแกห้าสิบแปดแล้วกันเพื่อนกว่าจะออกมาก็ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีกันเพื่อนตอนนั้นเองออกมาก็ไม่มีประโยชน์แล้วกันเพื่อนตายคาคุกก็ยังได้หรือว่าตายตอนนี้ก็ไม่มีใครว่าอะไรกันเพื่อนอยู่ไปก็เปลืองออกซิเจนอยู่ไปก็เปลืองข้าวหลวงกันเพื่อนนี่ก็คือวิถีชีวิตของลุงแสงจันทร์หลังจากนี้ไปกันเพื่อนต้องใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำสุดท้ายนี้ก็ขอให้ดวงวิญญาณของลุงประทีปไปสู่ภพภูมิที่ดีก็แล้วกันกันเพื่อนคนที่เราไว้ใจร้ายที่สุดกันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจ บางคนให้เท่าไหร่มันไม่รู้จักพอกันเพื่อนแถมหักหลังเราอีกต่างหากตรงนี้เองก็เป็นเรื่องราวของลุงประทีปกับลุงแสงจันทร์กันเพื่อน buddy กันที่มาฆ่าชิงทรัพย์กันกันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขอไว้เพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม